อันนี้ให้ดู ในบรรยากาศในตลาด นี่จะห้าโมงแล้ว พระ พระยังเดินบิณฑบาตอยู่เลย ส่วนนี้น่าจะเป็นทางขายเนื้อแล้วล่ะครับ ให้ดูดูดู เมื่อสักครู่ออกจากกลุ่มโซนที่ขายไก่ นี่แต่เนื้อ แม่ค้า แม่ค้าทางนี้เขาจะนอนเปกัน <laughs> เหนื่อยเขาก็นอนเปแบบนี้ มาดู ไอ้โซนนี้ขายเนื้อจริงๆเลยครับ ขายเนื้อทั้งหมดเลย นี่ขายหมูแล้วครับ ออกจากตรงขายเนื้อ แต่ทางเดินข้างนอกอ่ะมีขายเองนะครับ ขายเองเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ขายเนื้อครับ ขายเนื้อขายหมู เนี่ย ก็เป็นร้านข้าวสาร เสร็จแล้วก็เดิน แม่ค้า นอนนั่งขายทางเขาผูกเป ไม่เหมือนกันบ้านเราไม่มีผูกเป อันนี้โผล่มาเป็นถนนหน้าตลาดเป็นประมาณ ที่ผมเดินเมื่อสักครู่ก็คือในตลาดยังไม่หมดนะครับ ผมเดินแค่สองล็อก มันมีหกเจ็ดล็อกครับพี่น้องมันยาวเดินไม่ไหว นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูปีกทางนี้ก็ว่าเขาขายอะไร แต่ด้านซ้าย มี อะไรนะ คือจีปาถะของธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้ารูนี้คืออะไร นะ